ตัวฆ่ากินไม่เหลือหลักฐานแล้วจับไม่ได้แล้วก็ต้องมีการแจ้งหาแจ้งหายกำหนดแจ้งหาแจ้งหายในภายในเมื่อรู้ตัวหรือมีคนหาหายตัวที่ต้องได้ประหารหวังผลได้ของคืนได้คนคืนเห็นหลักฐานสัมผัสถึงแต่ยังไม่ตายแล้วพิมพ์เอกสารกำหนดเวลาไม่ใช่แค่ล็อกสลายล็อกล็อกแล้วก็ผนึกปิดวิญญาณถอดสลายวิญญาณค้าวิญญาณแล้วก็ประหารบ่วะเก็บชื่อเตือนนินจาเผาให้เห็นก่อนเป็นขี้ฝุ่นให้เชื่อว่าตายคมไวแสงประกายสีทองโลหะนำไฟฟ้าอักขระขึ้นรูปกับอาวุธเป็นอาวุธประดับแสงตัวประหารมีชื่อเป็นคนเดิมไม่ได้ว่าประหารเพราะอะไรมีผลมีหัวข้อคดีตัวนี้นี่ถ้าพูดเป็นวิดีโอแล้วใครเป็นไปพิมพ์เป็นเอกสารแล้วครอบครองแล้วก็มีคนกายแล้วก็ก่อนหน้าและผลและคิดเฉยๆไม่ผิดนะแล้วครอบครองเป็นเอกสารหลักฐานวัตถุเข้าใกล้เมื่อมีเมื่อเมื่อฆ่าคนตายแล้วไม่หนีนั่นแบบคิดเฉยๆผิดเป็นหมาเลยที่มึงเป็นหมาเลยกูคิดอยู่ว่าบักไก่ว่าสวนขึ้นตายพุ่นบ่วะจากนั้นคิดเฉยๆกำลังลูบเบาๆว่ายังวะเป็นหมาครอบครองเอกสารพวกดังกล่าวเมื่อกี้มาบ่ค่อยถึงคิดเฉยๆไม่ผิดหรอกแต่มาไม่ถึงน่ะเป็นหมาที่ล่ะมีพยานผู้ใดกายประหารบ่วะแล้วจะให้แจ้งหากับตำรวจแล้วคนยังไม่ตายแล้วคนคนยังไม่ตายมีพยานแจ้งหาแจ้งหายค่อยคืนตามระเบียบแล้วกำหนดเวลาคนตายภายในหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่วะแจ้งเกิดที่โรงพยาบาลตัวที่จะทำให้เสร็จนั่นไหมตัวประหาร แล้วมีความผิด และมีของ และเวลา และได้มา ผู้แจ้งความ คำอธิบาย กำหนดเวลา แล้วก็จำคุกก่อน และกำหนดเวลาพิมพ์เอกสารเพื่อให้ได้มาโดยประโยชน์ในการประหาร และเพื่อไม่ให้ลืม แล้วสำนวนหัวข้อ แล้วได้คนคืน เมื่อฆ่าเอาคืน ในตำแหน่งของการประหาร เมื่อมีฆ่ามากี่ศพ แล้วก็สัมผัสถึงเมื่อได้คนฟื้นมาคืน แล้วก็มีพยาน แล้วมีคนฟื้น แล้วสัมผัสถึง แต่มีแต่ พ้นโทษคดีอาญาฆาตกรได้คนคืน แต่ต้องประหาร หรือฆ่าให้ตายโดยอาวุธที่สลายถึงวิญญาณให้เกิดใหม่เป็นสิ่งบริสุทธิ์ เหมือนจำอะไรไม่ได้สักอย่าง เป็นเด็กเพิ่งลืมตามืนขึ้นออกจากกำหนดเวลาของมนุษย์ตั้งครรภ์เก้าเดือน นอกเหนือจากนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมากกว่าคำอธิบายของการผนึก จับสัตว์หางเครื่องหมายสะกดบทสูญสลายขึ้นอักขระผนึกให้วิญญาณสลาย แล้วก็ใช้พลังจักระกับทิศทางของจักระกับขบวนท่าประสานอินอินเทอร์เน็ตเป็นขบวนท่าประสานอินในการประหารตัวท่าไม่ตายของรุ่นสี่เห็นไหมตัวสุดท้ายมันเปิดอันข้างหลังแล้วถอดแท่งเหล็กตันลุ่มล้อมแบบกงกูว่าแต่มันจะหั่นเป็นท่อนนี่ที่ไหนได้มันจะทำให้สลายถึงวิญญาณให้ลืมมันคนเป็นอัลไซเมอร์ก็บ่ใส่ส่งไปเกิดใหม่เลยแหมชนะคนพันคนเพียงหนึ่งคนไร้